และนี่คือถนนที่ได้รับการถูกขนานนามว่าอันตรายที่สุดในโลก บอกเลยว่าแม้ข้างทางจะสวยงามราวกับสวรรค์ แต่กลับเต็มไปด้วยเรื่องราวชวนขนลุก เพราะนี่คือถนนยุงกัส ถนนมรณะที่ทั้งสวย ทั้งเสียว และทั้งสยองที่สุดในโลก ถนนเส้นนี้มีชื่อทางการว่า North Yungas Road ตั้งอยู่ในประเทศโบลิเวียครับ สร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โดยนักโทษชาวปารากวัยหลังสงครามชาโค มีความกว้างแค่ สาม เมตร มีความยาวประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร แต่สองข้างทางคือหน้าผาสูงชันกว่า หกร้อย เมตร แถมไม่มีราวกั้นกันตก ฟังดูเหมือนเป็นถนนธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ปัญหาคือเส้นทางนี้คดเคี้ยว โค้งหักศอกตลอดทาง ฝนตกที ดินถล่ม น้ำตกไหลทับเส้นทาง และหมอกลงจัดจนแทบมองไม่เห็นข้างหน้า ว่ากันว่าก่อนปี สองพันหก ถนนเส้นนี้มีคนเสียชีวิตมากถึง สามร้อย คนต่อปี รถบัสทั้งคันหล่นลงเหวก็เคยมาแล้ว และยังมีศาลเล็กๆ ที่สร้างไว้ริมทางเพื่อรำลึกถึงผู้ที่จากไป แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ แม้มันจะอันตรายขนาดนี้ ปัจจุบันกลับกลายเป็นสนามประลองความกล้า โดยเฉพาะนักปั่นจักรยานจากทั่วโลก ใครอยากสัมผัสความหวาดเสียว พร้อมวิวป่าฝนและหน้าผาสุดอลังการ ก็บอกเลยว่าที่นี่แหละคือที่สุดในชีวิต